ช่องสาระหลากหลายสไตล์ลุงอาจารย์ เป็นการนำเสนอเรื่องราวสาระต่างๆมากมาย ทั้งไฮเทค โลเทค ตามสไตล์ของผม อาจารย์อมพรจันทรามาสนะครับ หากชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
กดโหมดอีกทีนึง มันจะขึ้นเครื่องหมายแบบนี้ก็คือให้เราตั้งค่านั่นเอง แล้วก็กดโอเคตั้งค่า ปุ๊บพอตั้งปุ๊บตั้งค่ามันจะมีเมนูย่อยอยู่5เมนูก็คือตั้งค่าวิดีโอตั้งค่า กล้องถ่ายภาพ ตั้งค่า อะไรไม่ทราบ3ขีด3ขีดเดี๋ยวก็ไปดู นะฮะมันมีโหมดย่อยอยู่5โหมดนี้อันดับแรกตอนนี้มันอยู่ขีดล่างเห็นไหมขีดมันอยู่ตรงใต้วิดีโอนี้แสดงว่า อันนี้เป็นการตั้งค่าวิดีโอ ข้อแรกก็คือมันจะมี resolution ก็คือความละเอียดของวิดีโอที่เราจะเลือกใช้งาน เราเลือกกดตรงข้างๆนี้มันเรากดโอเคก่อน เพราะอยู่สีเหลืองคาดอยู่ข้างบนเนี่ยเราโอเคก่อน พอโอเคปุ๊บมันเข้าไปในโหมด resolution ความละเอียดเห็นไหมฮะ ความละเอียดนี่ก็มันเราเลือกได้มันมี 1080p 60 fps FPS นี่คืออะไร ถ้าเป็นมือใหม่ไม่เข้าใจว่า FPS คืออะไร FPS ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าวิดีโอนึงก็คือการเอาภาพนิ่งหลายภาพมาต่อกันนั่นเอง นะฮะ ภาพจะเคลื่อนไปเนี่ยมันจะใช้ภาพนิ่งหลายภาพมาต่อกัน เพราะฉะนั้นอย่างตัวเนี้ย ความละเอียดของมันเนี่ยนะฮะเขาวัดกันเป็นพิกเซลเนี่ยมันใช้เป็นแค่ 1080 พิกเซลเท่านั้น แต่ว่าจำนวนภาพนะฮะภาพที่ลื่นไหลไปเนี่ย60 ภาพต่อวินาที นะฮะ ยิ่งลื่นไหลมากก็จะทำให้วิดีโอนั้น smooth นะฮะนุ่มนวลขึ้นไม่กระตุก นะฮะเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาความละเอียด นะฮะ 1080p แล้วก็ อัตราการลื่นไหลของภาพเนี่ยเราเลือกที่ 60 fps นะฮะ แต่ถ้าเราเลื่อนมาตรงข้างล่างก็เป็นความละเอียดเท่าเดิม แต่ว่าการลื่นไหลของภาพเนี่ยนะฮะก็แค่ 30 เฟรมต่อวินาที อย่างที่ผมบอกแล้ววิดีโอก็คือการเอาภาพนิ่งมาต่อกันหลายๆภาพ อันนี้ใช้ภาพนิ่งมาต่อกันที่ 30 ภาพต่อวินาที นะฮะ อันนี้ก็เราเลือกได้ในความละเอียดแค่ 720p นะฮะ แต่ว่า อัตราการลื่นไหลของภาพเนี่ย 120 เฟรมต่อวินาที แล้วเราก็เลือกได้นี้ 720p ความละเอียดนี้ข้างหน้าเป็นความละเอียดข้างหลังเป็นอัตราการ เลื่อนไหลของภาพนะฮะ อันนี้เป็น 60 เฟรมต่อวินาทีนะฮะเราเลือกได้ นะครับ อันนี้ก็ 2.7K K ก็คือ1,000ก็คือ 27,000 ความละเอียดนะฮะพิกเซล 27,000 พิกเซล ก็คือ 2.7K แล้วก็อัตราการลื่นไหลของภาพเนี่ย 30 เฟรมต่อวินาที แล้วต่อไป 4K 4K นี่ก็คือ 4,000 พิกเซล อัตราการลื่นไหล 15 ภาพต่อวินาที อันนี้ความละเอียดสูง นะฮะ ความละเอียดของวิดีโอเนี่ยมันจะไม่มีเป็นล้านพิกเซลนะฮะ มันเป็นแค่พิกเซลเท่านั้นเอง นะฮะ แต่ถ้าเป็นภาพถ่ายเนี่ย เนื่องจากภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งไง มันต้องใช้ความละเอียดสูงนะ ความละเอียดเนี่ยเขาวัดกันเป็นพิกเซล พิกเซลเนี่ยเขาวัดกันเป็นพิกเซลใน 1 ตารางนิ้วนะฮะ หน่วยการวัดของมันเนี่ย เพราะนั้น อย่างภาพถ่ายเนี่ย สมมติเขาบอก 13 ล้านพิกเซล หมายความใน 1 ตารางนิ้วมันมีเม็ดสีเม็ดพิกเซลเนี่ยทั้งหมด 13 ล้านเม็ด มันยิ่งละเอียดไง แต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ย เนื่องจากวิดีโอมันบันทึกทั้งภาพทั้งเสียง เพราะนั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้ พิกเซลสูงขนาดนั้น เพราะภาพมันเคลื่อนที่เร็ว ตาเราจับไม่ทัน เพราะนั้นความละเอียดของวิดีโอเนี่ย มันแค่เป็นพิกเซลเท่านั้นไม่ถึงกับเป็นเมกะพิกเซลหรือเป็นล้านพิกเซล นะครับ ต่อไปตัวนี้เราเลือกได้ว่าเราจะเอาขนาดไหน แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเลือกเอาแค่ 1080 พิกเซล 60 fps เพราะว่าอะไรที่ผมเลือก 1080 เพราะว่า ถ้าเราไปเลือกมากกว่านี้ เช่นไปเลือก 2.7K 4K เนี่ยภาพอาจจะสวยละเอียดขึ้นก็จริง แต่ว่ามันต้องการคอมหรือต้องการมือถือที่เราตัดต่อเนี่ยคอมสเปคต้องสูง มือถือเราสเปคก็ต้องสูงนะฮะ ถ้าไม่งั้นแล้วมันจะไปโหลด ถ้าคอมเราสเปคธรรมดา มือถือธรรมดาเนี่ยเราตัด ต่อภาพใช้โปรแกรมตัดต่อ ที่ความถี่ที่ความละเอียด ที่ความละเอียดสูงขนาด 4K เนี่ย มันจะไปโหลดเป็นหน่วงเครื่องเราเครื่องเราไม่ไหวนะฮะทำให้ช้าโหลดก็ช้าไฟล์ก็ใหญ่ เพราะฉะนั้น ผมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า 1080p เนี่ย เอาอัพภาพขึ้น YouTube เนี่ย ผมว่าภาพมันก็สวยนะ และความละเอียดก็พอไม่จำเป็นต้องไปเห่อเป็น 2.7K 4K นะฮะถ้าคอมคุณไม่แรงจริง มือถือคุณไม่แรงจริงที่จะเอาไปตัดต่อเนี่ย ผมว่าใช้ 1080p นี่สวยที่สุด อย่างผมก็ใช้ 1080p ตลอดนะฮะ นะครับอันนี้ในที่นี้ผมเลือกเป็น 1080p ก็แล้วกัน นะครับเนี่ย ต่อไปก็หัวข้อที่ 2 ก็เลื่อนลงมา recording sound ถามว่าเอาไหมเอาบันทึกเสียงด้วยไหมเอาถ้าเอาเราก็กาเครื่องหมายถูกถ้าไม่เอาเราก็ เนี่ยเราก็กดตรงนี้ นะฮะเนี่ยกด เนี่ย มีถูกกับไม่มีเครื่องหมายถูกเนี่ยเราก็เอาตรงนี้เครื่องหมายถูกก็คือเราต้องการบันทึกเสียงด้วย หัวข้อที่ 3 time lapse ถามว่าเราจะต้องการถ่ายแบบ time lapse ไหมตั้งเวลาให้มันถ่ายเองอัตโนมัติเอาไหมกดเข้าไป มันจะมี close ก็คือไม่เอา หรือเราจะเอาถ้าเอาก็ตั้งเวลาว่าจะให้กี่วินาทีถ่ายครั้งหนึ่งมีจุด5วินาที1วินาที2วินาที5วินาที10วินาที30วินาทีและแต่เราเลือกแต่ในที่นี้ผมไม่เอา ผมก็ close ไป นะ ต่อไป loop recording เอาไหม loop ให้มันบันทึกเสียงให้มันบันทึก เราจะให้มันบันทึก loop เป็น loop ก็คือวนไปเรื่อย บันทึกแล้ววนไปเรื่อย นะฮะ เหมาะกับเอาไปติดตั้งในรถยนต์ นะฮะเป็นกล้องติดรถ มันก็บันทึกไปเรื่อยแล้วมันก็พอนั่น มันพอแบตเต็มพอเมมเต็ม มันก็ลบแล้วมันก็บันทึกให้ใหม่ แบบนี้วนไปเรื่อยๆ นะฮะอันนี้ในที่นี้เราไม่เอาก็คือเลือกมาที่ close นี่เราไม่เอา นะฮะ เนี่ยก็โหมดวิดีโอมีอยู่ 4 เมนูย่อย ต่อไปเรากดตรงนี้ กดตรงนี้นะฮะ เลื่อนไปเมนูถัดไป เมนูถัดไปก็จะเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพเห็นไหมฮะเนี่ยก็เหมือนกันอีกก็มี resolution อีกเหมือนกันว่าเราจะเอากี่พิกเซล กี่ล้านพิกเซลนะเรากดตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็มาเลือกเลยมันมี 8 ล้านพิกเซล นะ12 ล้านพิกเซล 16 ล้านพิกเซล 2 ล้านพิกเซล 5 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซล 12 ล้านเนี่ยเราวนไปได้เรื่อย พิกเซลเนี่ยความละเอียดของภาพเนี่ยนะฮะถ้าเราเลือกมาก ไฟล์มันก็จะใหญ่ จะกินแบตเตอรี่กินหน่วยความจำเหมาะสำหรับเอาภาพนั้นไปพิมพ์เป็นภาพขนาดใหญ่ แล้วมันจะไม่แตกไปขยายใหญ่มันจะไม่แตก แต่ถ้าเราเลือกด้วยพิกเซลต่ำๆเนี่ยถ้าเราไปขยายใหญ่ มันก็จะแตกแต่ข้อดีของภาพเล็กๆเนี่ยนะหน่วยความจำ เล็กๆเนี่ย มันก็จะไม่เปลือง memory ไง เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราใช้งานเอาไปทำอะไร ถ้าไปอัพขึ้น YouTube เป็นรูปธรรมดาเป็นภาพถ่ายเนี่ยผมว่า 8 ล้านก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องไป 12 ล้าน 16 ล้านให้มันเปลืองหน่วยความจำนะฮะ ใช้ประมาณ 5 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซลเนี่ยก็พอแล้วนะครับ ถ้าเราจะอัพภาพขึ้น YouTube เนี่ย นะฮะ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่คุณต้องการเอาภาพนี้ไปถ่ายทำเป็นโปสเตอร์ขนาดยักษ์เป็นคัตเอาต์กลางแจ้ง ซึ่งต้องการขยายใหญ่แล้วมันไม่แตกคุณก็ถ่ายด้วย 10 กว่าล้านพิกเซล 16 ล้านพิกเซล 12 ล้านพิกเซลไป นะแต่พวกนั้นมันมีข้อเสียก็คือมัน memory มันกิน memory แล้วก็กินแบตเตอรี่ด้วยเวลาใช้งานเนี่ยนะฮะเพราะนั้นมันขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาไปใช้งานอะไรแต่ถ่ายกันเล่นๆก็ 5 ล้านพิกเซล 2 ล้านพิกเซลเนี่ยก็พอแล้ว นะครับ อ่ะต่อไปในที่นี้ผมจะเลือกไว้ที่ 8 ล้านพิกเซล ผมก็โอเค ต่อไป time ตั้งเวลา เอาไหม ตั้งเวลาแล้วถ่ายกดแล้ววิ่งไปยืนในกรณีเราไปคนเดียวไม่มีใครช่วยกดชัตเตอร์ให้เนี่ย ถ้าเอาเราก็กดโอเค แล้วเราก็เลือกไปว่า เนี่ยตั้งไป 3 วินาที 5 วินาที 10 วินาที 20 วินาที นะฮะ เราในที่ไม่เอา นะฮะ auto auto นี่ก็เหมือนกันถ่ายอัตโนมัติ นี่ผมยังไม่เข้าใจว่าไอ้ time กับ auto มันต่างกันยังไง เนี่ยมันเลือกได้ 3 วินาที 10 วินาทีเหมือนกันนะฮะ ก็ไปลองใช้ดูกันแล้วกันมันต่างกันยังไง ตอนนี้ผม เนี่ย30 วินาทีไอ้นี่น่าจะวิ่งวิ่งแล้วไปยืนในกรณีที่ไม่มีคนช่วยถ่ายให้ในที่ผม close เอาไว้ ต่อไป Photo Quality ก็คือคุณภาพของรูปภาพถ่ายเอาแบบไหนมันจะมีให้เลือก 3 ระดับก็คือ General ก็คือทั่วๆไป ความคมชัดทั่วๆไป ความละเอียดทั่วๆไปนะฮะ แต่ถ้าต้องการให้ชัดขึ้นดีขึ้นก็ Good เลือกไปที่ Good แต่ถ้าเราเลือกต้องการให้ชัดที่สุดสวยที่สุดก็มาที่ Very Good แต่ Very Good นี่มันจะกินหน่วยความจำเยอะกิน Memory เยอะนะฮะ เพราะนั้นก็เลือกเอากันว่าจะเอา Very Good หรือจะเอา Good หรือจะเอาทั่วไปทั่วไปธรรมดา ในที่นี้เลือกไว้ที่ Very Good นะฮะก็จะมีแค่นี้ มีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มี มันมีให้แค่4โหมดนี้ ต่อไปกดโหมดอีกทีหนึ่งกดตรงนี้อีกทีหนึ่งมันเลื่อนไปที่ตั้งค่า ตั้งค่านี้อันดับข้อแรกก็คือมันจะมี exposure exposure ก็คือค่าความสว่างนั่นเองนะมันจะมีศูนย์ให้เราเลือกมันมีศูนย์ก็คือศูนย์นี่คือปกติมาตรฐานศูนย์นี่ก็คือมาตรฐาน ถ้าหนึ่งนี่ก็คือสว่างขึ้น ต้องการให้ภาพสว่างขึ้นก็กดมาที่1ต้องการสว่างขึ้นไปอีกก็กดมาที่2ต้องการสว่างอีกกดไปที่3นะฮะ ถ้าต้องการให้ภาพนี้มืดลง ถ้ามืดเยอะเลยก็-3มืดน้อยหน่อยก็-2มืดนิดเดียวก็-1ส่วนศูนย์นี่มาตรฐานปกติเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ exposure นี่ก็คือค่าความสว่างนั่นเอง ค่าชดเชยความสว่าง เราต้องการเช่นเราถ่ายภาพแล้วภาพนี้มีความรู้สึกว่ามันแสงมันสว่างเกินไป เราก็ลดลงมา1 step เนี่ย2 step อย่างเงี้ย เราเลือกได้ ถ้า2ก็คือมืดลงนะฮะถ้า-1ก็มืดน้อยหน่อย ถ้า0ก็ปกติ ถ้าบวก1ก็คือสว่างขึ้นเล็กน้อย ถ้า2ก็สว่างขึ้นอีกเงี้ยเราก็เลือกเอา ในที่ผมตั้งไว้ที่0ต่อไป white balance white balance นี่ตั้งไว้ที่ auto white balance คืออะไรเนี่ย ขออธิบายนิดหนึ่ง
White balance ก็คือการปรับแสงสมดุลสีขาวนั่นเองทำไมจึงต้องมีการปรับแสงสมดุลสีขาว อันนี้เราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเราเรียนชั้นมัธยมนะฮะเราจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนนี้เราเคยเรียนวิทยาศาสตร์ ในแสงแดดนี้ประกอบด้วยสเปกตรัมทางสีเนี่ย7สีก็คือมันมีแสง7สีนะครับ ในแสงแดดนี้ประกอบด้วยแสง7สีก็คือม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง ก็คือสีรุ้งนั่นเองนะฮะสังเกตได้เวลามีรุ้งกินน้ำเนี่ยจะมีแสง7สีเนี่ยนะฮะนั่นคือสเปกตรัมทางแสงทางสีนะครับ เพราะฉะนั้นในแสงแดดเนี่ยมันประกอบด้วยแสงทั้ง7สีเนี้ยเมื่อเอาแสง7สีนี้มารวมกันมันกลายเป็นแสงสีขาว เพราะฉะนั้นในแสงแดดเนี่ยมันจะเป็นแสงสีขาว เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยเราต้องปรับ white balance ให้เป็นแสงสีขาวให้ถูกต้องนะครับ แต่ทีนี้แสงสีขาวนี่มันเกิดขึ้นในแสงแดดเนี่ยมันไม่ขาวตลอดทั้งวันนะครับ เนื่องจากว่าโลกเรามันโคจรรอบดวงอาทิตย์ตั้งแต่เช้ายัน
ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าจนถึงดวงอาทิตย์ตกตอนเย็นเนี่ย แสง สีขาวในแสงแดดในแต่ละวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งวันเลยมันไม่ได้อยู่คงที่ นะฮะเขาก็เลยวัด แสงสีขาวที่ในแสงแดดเนี่ยเขาเลยวัดเป็นอุณหภูมิสีเขาเรียกอุณหภูมิสีวัดออกมาเป็นองศาเคลวิน เพราะนั้นทางหลักๆเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3เฉดในทางถ่ายภาพเนี่ยมันจะเป็น3เฉดใหญ่ก็คือจะเป็น3ช่วงโดยประมาณนะฮะก็คือช่วงเช้า กับช่วงเย็นนะฮะหลังจากดวงอาทิตย์ขึ้นไปแล้วประมาณ1ชั่วโมงจนถึงก่อนดวงอาทิตย์ตกเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ อุณหภูมิสีเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 องศาเคลวินนั่นก็คือมันจะเป็นแสงสีขาวอมไปทางสีเหลือง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายภาพตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยเราต้องตั้ง white balance ไปที่ 3,500 องศาเคลวินถ้ามันมีให้เราตั้งเป็นเคลวินเราก็ตั้งไปที่ 3,500 องศาเคลวินแต่ถ้าเราไม่มีองศาเคลวินเขาก็จะทำเป็นรูปดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกไว้แล้วก็ปรับไปที่ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกแต่ถ้ามันไม่มี เราตั้งไม่ถูกเราก็ตั้งไปเป็น auto นะครับ คราวนี้ ช่วงกลางวันเนี่ยนะฮะช่วงกลางวันเนี่ย มันจะเป็นแสงสีขาวนะฮะ อุณหภูมิสีอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 5,500 องศาเคลวินนะเพราะนั้นเวลาถ่ายภาพในตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะต้องที่กล้องถ่ายรูปไปทำเป็นรูปดวงอาทิตย์ไว้แล้วก็ปรับไปที่ sunlight หรือ sunny หรือดวงอาทิตย์นั่นแหละนะฮะมันอยู่ประมาณ 5,500 องศาเคลวินมันจะได้แสงสีขาวตอนนี้ ถ้าเราไปถ่ายภาพภายใต้หลอดไฟนะฮะ เช่นหลอดนีออนอะไรพวกนี้นะฮะหลอดออนมันจะออกไปทางสีฟ้าเพราะฉะนั้นช่วงอุณหภูมิสีที่เป็นขาวอมฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 6,500 ถึง 8,500 องศาเคลวินอยู่ประมาณนี้เพราะนั้นเวลาเราไปถ่ายรูปถ้า ภายใต้แสงหลอดไฟหลอดนีออนหลอดยาวๆนะฮะมันจะออกแสงสีฟ้าเราก็ต้องปรับไปที่ ประมาณ 6,500 ถึง 8,500 องศาเคลวินอย่างเงี้ยมันจะได้ออกมาใกล้แสงสีขาว นะฮะ ออกภาพออกมามันจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาตั้งเราต้องตั้งให้ถูกนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราตั้งไม่ถูกเราก็ตั้งไปที่ auto ถ้า auto เนี่ยก็คือกล้องมันจะช่วยชดเชยแสงให้เรา นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละเขาต้องทำเอา white balance ไว้ก็คือการชดเชยแสงสีขาวให้มันภาพออกมาเนี่ยให้มันถูกต้อง สีสันใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีการปรับตั้ง white balance นะฮะแต่ถ้าคนที่ไม่เคยเรียนถ่ายภาพมาไม่เคยทำงานทางด้านนี้ก็ ตั้งไปที่ auto auto นี่กล้องมันจะจัดการให้เรานะฮะมันก็ง่ายดี นะครับอันนี้ก็เลย เราทำไมจึงต้องมีการปรับตั้ง white balance ก็เหตุผลก็เป็นอย่างนี้แหละก็คือแสงสีขาวในแสงแดดเนี่ยนะฮะในแต่ละวันเนี่ยนะมันไม่คงที่สีขาวเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิที่โลกโคจรไปรอบดวงอาทิตย์ นะครับ
ก็เลยเราต้องปรับตั้งให้ถูกนะครับ ก็มีแค่นี้แหละเรื่องของ white balance นะครับ
แต่ถ้าเรารู้ในเรื่องของการถ่ายภาพ ถ้าเรารู้ในเรื่องขององศาเคลวินเราเข้าใจในตรงนี้เราตั้งเอง เช่นสมมติว่าถ้าเราถ่ายกลางแสงแดดหรือกลางวันเนี่ยเราตั้งมาที่ sunny นะครับ หรือถ้าเราถ่ายในกรณีที่มันมีเมฆครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยอุณหภูมิสีมันจะไปอีกแบบนึงไง เราก็ตั้งมาที่ cloudy หรือถ้าเราไปถ่าย กลางคืนมีหลอดไฟหลอดไส้นะฮะ หลอดสมัยก่อนนะที่เป็นหลอดไส้หลอดไฟฟ้า นะฮะแสงมันจะออกสีส้มๆ แดงๆ เราก็ตั้งมาที่ incandescent นั่นก็คือเป็นหลอดไส้หลอดอ่ะก็เรียก incandescent แต่ถ้าเราไปถ่ายใต้หลอดนีออน ซึ่งนีออนนี่แสงมันจะออกไปทางสีฟ้าๆ นะฮะถ้าเราไม่ตั้งให้ถูกต้องเนี่ยเราถ่ายมาภาพจะออกฟ้าออกเขียว เราก็ตั้งมาที่ fluorescent มันก็จะชดเชยให้แสงออกมาใกล้สีขาวมากที่สุดแทนที่จะเป็นสีเขียวสีฟ้า นะฮะอันนี้หวังว่าคงเข้าใจนะฮะหรืออย่างเช่นเราถ่ายใต้หลอดไฟหลอดไส้เนี่ยถ้าเราไม่ตั้งให้ถูกต้อง นะฮะมันก็จะออกมาภาพออกมาเป็นสีแดงๆสีเหลืองๆแต่ถ้าเราตั้งถูกต้องเนี่ยภาพมันออกมามันจะสว่างขึ้นสีมันจะออกไปทางใกล้ทางสีขาวคือชดเชยให้ นะครับ เพราะนั้นอันนี้ ก็ถ้าเราไม่รู้เราก็ตั้ง auto แต่ auto ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะปรับให้อัตโนมัติไงบางทีออกเราขี่จักรยานไปเราติดกล้องไปเนี่ยบางทีเราขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยออกแดดสีมันอีกแบบนึงพอมีเมฆมาปุ๊บสีมันอีกแบบนึงเพราะมันตัดปรับให้อัตโนมัติไง นะฮะแต่ถ้าเราตั้งของเราเองนี่เรารู้เนี่ยว่าถ้าเราขี่กลางแดดเราควรจะตั้งแค่ไหนยังไงอะไรเงี้ยมันจะภาพเนี่ยออกมาจะสวยกว่า auto อันนี้ก็แล้วแต่เราไปทดลองใช้ดูก็แล้วกันขึ้นกับความชำนาญของแต่ละคน นะครับแต่อธิบายให้ทราบอันนี้สำหรับมือใหม่ที่ไม่เข้าใจเรื่อง white balance เนี่ยผมก็อธิบายให้เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้เพราะหลังคนบางคนไม่รู้ white balance คืออะไรไง ถ้าไม่ใช่ช่างภาพที่ร่ำเรียนมาทางด้านนี้ หรือทำงานทางด้านนี้ก็จะไม่รู้ไง นะครับต่อไป white balance รู้แล้วตอนนี้ก็ กดไปที่โอเค ผมเลือก auto ก็แล้วกันง่ายดี ต่อไป driving mode driving ก็คือโหมด การขับขี่นั่นเอง Driving Mode เป็นโหมดที่ใช้กับรถยนต์ นั่นก็คือถ้าหากเราติ๊กเอาไว้เครื่องหมายถูกเอาไว้เนี่ย ถ้ากล้องนี้เอาไปใช้ในรถยนต์ เวลาเราบิดกุญแจสตาร์ทรถเนี่ย กล้องก็จะบันทึก วิดีโอหรือบันทึกภาพให้ และถ้าเมื่อไหร่เราดับเครื่องยนต์ นะฮะ กล้องก็จะหยุดบันทึกภาพหรือวิดีโอ แต่ว่ากล้องนี้จะต้องเสียบสาย USB ไว้กับรถยนต์ด้วยนะครับ
ลองใช้ดูนะครับ ต่อไป Wi-Fi Wi-Fi เนี่ยเอาไหมถ้าจะเอา Wi-Fi กดโอเค ตรงนี้มันก็มี Wi-Fi กล้องนี้มี Wi-Fi ในตัวสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือได้ ถ้าเรากดโอเคปุ๊บมันก็ขึ้น Wi-Fi ทันที สัญลักษณ์ Wi-Fi
นะฮะ แล้วมันก็จะบอกว่าชื่อ Wi-Fi ชื่ออะไรชื่อว่า Action Cam แล้วก็มีรหัส 1 2 3 4 5 6 7 8 เราก็ไปเชื่อมต่อกับมือถือได้ นะฮะก็สามารถถ่ายโยงเอาภาพจากกล้องขึ้นไปที่มือถือ หรือเราสามารถควบคุมกล้องตัวนี้จากผ่านมือถือ เราจะถ่ายจะบันทึก แทนที่ไปกดที่กล้องก็กดที่มือถือเลยนะฮะดูภาพบนมือถือแล้วกด Record บนมือถือได้เลย อันนี้มันสามารถเชื่อม Wi-Fi ได้ นะครับ กดโหมดอีกทีหนึ่ง ลองปิด Wi-Fi ก่อนมันบอกว่า press up to exit Wi-Fi ก็คือกดปุ่มบน exit Wi-Fi ก็คือตัวนี้ ปึ๊บออกไปละ นั่น Wi-Fi นะฮะก็เราเลือกเอา ต่อไปหัวข้อต่อไปก็คือ Light Source Light Source ก็คือแหล่งที่มาของแสง มันจะมีความถี่ นะฮะ มันก็ให้เราเลือกมัน auto หรือ 50 เฮิรตซ์ 60 เฮิรตซ์ในที่นี้เราเลือก auto ไว้กันแล้วกัน นะแหล่งที่มาของแสงเนี่ยนะฮะความถี่ของมันเนี่ยเราเลือก auto ต่อไป LED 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 indicator light LED ย่อมาจากคำว่า light emitting diode ก็คือเป็นหลอดไฟชนิดหนึ่ง ไม่มีไส้หลอดนะฮะมันสว่างได้โดยมีแก๊สชนิดหนึ่งนะฮะ มันย่อมาจากคำว่า light emitting diode อันนี้ให้เราเลือกได้ว่าเราจะเอาไม่เอา ถ้าเราเอาเรากดเครื่องหมายถูกมันจะมีไฟสีฟ้าตรงนี้ขึ้นไง เนี่ย แต่ถ้าเราไม่เอาไอ้ไฟสีฟ้านี้ก็จะไม่ขึ้น ถ้าเราเอาตรงนี้เวลาบันทึกมันจะมีไฟแดงๆขึ้นให้รู้ว่าเราบันทึกอยู่ แต่ถ้าเราไม่เอาตรงนี้ตอนเราบันทึกก็จะไม่มีไฟแดงๆขึ้น ในที่เราก็เลือกเอาไว้กันแล้วกันนะครับ เนี่ยเราเลือกเอาไว้ ต่อไปมีหัวข้อไหนอีก ต่อไป Auto Screen Saver ก็คือพักหน้าจอเอาไหมป้องกันกินแบต ในที่นี้ผมเลือก close เอาไว้ ถ้าเราจะเอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้เนี่ย เราให้มันเลือก 30 วินาที ถ้าเราไปยุ่งกับมันให้มันพักจอ3ในภายใน 10 วินาที ภายใน 20 วินาที หรือ 30 วินาที หรือไม่เอา ในนี้ผมเลือกไม่เอา นะ <coughs> คือถ้าเราเลือกไว้ กี่วินาทีก็แล้วแต่พอถึงเวลามันก็จะพักจอ นะเป็นการ save แบตนั่นเอง ต่อไป auto shutdown ให้เครื่องมันปิดเองไหมอันนี้ผมไม่เอา ถ้าจะเอาเราก็ตั้งเวลาไว้เลยว่า ภายใน 3 นาที ถ้าเราไม่ไปวุ่นวายกับกล้องเนี่ยให้กล้องมันปิดของมันเอง หรือภายใน5 นาที ถ้าเราไม่ไปวุ่นวายกับมันให้กล้องมันปิดเอง เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ แต่ในที่ผมไม่นั่นผมเอาปกติก็คือไม่เอานะฮะ ต่อไป time watermark time watermark ก็คือให้มันภาพในภาพเนี่ยมัน มีวันเดือนปีไปปรากฏในภาพหรือเปล่า ถ้าต้องการให้มีวันที่วันเดือนปี ไปปรากฏในภาพเพื่อ ในกรณีเราต้องการรู้ว่าวันที่เท่าไหร่เราไปไหนมาอะไรทำนองนี้ เราก็กด time watermark เราก็กด on เอาไว้อย่างนี้ เพราะเวลาเราถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอมันจะมีวันที่วันที่เนี่ยไปปรากฏบนภาพ แต่ถ้าไม่เอาเราก็ยกเลิก นะฮะในที่นี้ผมยกเลิกไม่เอา เพราะบางทีผมเอาภาพขึ้น YouTube เนี่ยเราไม่ต้องการให้มีวันที่ไปปรากฏไง นะฮะ ก็มีแค่นี้ มันมีหมดแค่นี้เนี่ยมี exposure มี white balance มี driving mode มี Wi-Fi มี light source frequency มี LED มี auto screen saver แล้วก็มี auto shutdown ก็หมดแค่นี้ ต่อไป เนี่ยมันอยู่เมนูนี้นะ ต่อไปเรากดโหมดอีกทีหนึ่ง อันนี้มาที่ Setup มันก็ไปที่ Language ก็คือเลือกภาษา เราต้องการเป็นภาษาอะไรแล้วก็กดตรงนี้เลือกเอา ในนี้มันมีภาษาไทยด้วยนะ แต่ภาษาไทยเนี่ยผมอ่านแล้วผมงง เพราะมันแปลตรงตัวบางทีแปลเข้าลกกระพงผมอ่านไม่เข้าใจ นะฮะ อย่างคำว่า close เนี่ย จริงๆแล้วแปลว่าปิด แต่ในที่นี้ มันแปลว่าใกล้อย่างเงี้ย พออ่านแล้วเราไม่เข้าใจไงมันไปคนละทางเลย เพราะนั้นผมเลยใช้ภาษาอังกฤษ แต่ถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษ ก็ไปเลือกภาษาไทยแล้วก็ไปเดาเอาเองแล้วกันว่าที่มันแปลนะแปลยังไงบางทีผมอ่านแล้วผมไม่เข้าใจผมงงไปหมด นะฮะ ผมเลยใช้ภาษาอังกฤษแทนนะฮะ ต่อไป date and time ก็คือตั้งวันเวลาวันที่วันเวลานั่นเอง กดเข้าไป ปุ๊บตั้งเห็นไหมนี่เราตั้งได้ปีพศ 2021 เดือน 12 วันที่ 24 เวลา 10:32 นะตั้งเวลาเราเลื่อนได้นะฮะไปลองใช้ดูก็แล้วกัน วันเวลาต่อไป format เราต้องการ format การ์ดไหมการ์ดที่เสียบอยู่เนี่ย ถ้าบางทีมันมีภาพมีอะไรต่ออะไรอยู่เยอะแยะไปหมด เราต้องการจัดลบหรือ format ให้เหมือนการ์ดที่เราซื้อมาใหม่ แล้วก็กด format เลย แต่มีข้อเสียก็คือ format เนี่ย เวลากด format ทุกอย่าง มันลบทิ้งหมด ถ้าเรา format มันจะถามเราว่าจะยกเลิกหรือจะ confirm ถ้าเราต้องการ format แล้วก็ กดไปที่ confirm แล้วกดโอเค ทุกอย่างที่อยู่บนการ์ดถูกทำลายทิ้งหมด กลายเป็นการ์ดใหม่เลยนะฮะ ต่อไป หัวข้อต่อไป reset to factory setting ก็คือกลับไปที่การตั้งค่ามาจากโรงงานนั่นหมายความว่าเราต้องการให้กล้องตัวเนี้ย มันลบทุกอย่างลบอะไรสารพัดที่อยู่ในเนี้ยนะฮะที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย เราต้องการให้กลับ ไปเหมือนกับที่กล้องที่เราซื้อมาจากโรงงานเนี่ยเราก็กดมานี้แล้วกดโอเค ก็เท่านั้นนะฮะไม่ยาก ส่วนอันข้างล่างนี่ก็คือ firmware version firmware ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่มีควบคุมการทำงานของกล้อง เป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งไง เพราะนั้นตัวนี้มันจะบอกว่าเฟิร์มแวร์นี่เป็นเวอร์ชันไหนยังไง เนี่ยตัวนี้มันจะบอก firmware information รายละเอียดของเฟิร์มแวร์ นะครับ ก็รู้สึกจะมีแค่นี้มั้ง มีแค่นี้ส่วนภาษาไปตั้งเองกันของใครเป็นภาษาไทยก็ไปเดาเองแล้วกันผมเองผมเดาไม่ถูกงงไปหมดผมเลยใช้ภาษาอังกฤษง่ายกว่าสะดวกกว่า ต่อไปอีกโหมดหนึ่งกดมาตรงนี้ ถ้าแบบนี้มันบอกว่า press OK to exit ก็คือหมายว่าถ้ากดโอเคปุ๊บก็คือออกจากโหมดการ ออกจากโหมดการตั้งค่าเห็นไหมมันเข้ามานี่โหมดถ่ายภาพนี่ถ้าเราจะเอาออกมาที่โหมดวิดีโอถ้าต้องการถ่ายวิดีโอเราก็กดตรงนี้ record ปุ๊บ เนี่ย record มันจะมี ไฟแดงๆนี่ขึ้นเนี่ยแสดงการบันทึกอยู่ และนี่เป็นเวลาที่เดินไป เนี่ยกำลังบันทึกวิดีโอ อันนี้บอกหน่วยความจำว่าเหลืออยู่ทั้งหมด 62 จิก เราบันทึกที่ 1080p อัตรา การเลื่อนไหลของภาพเนี่ย60 เฟรมต่อวินาที นี่กำลังบันทึกวิดีโออยู่ ถ้าต้องการหยุดแล้วก็ stop กดอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ หยุดละไม่มีละเห็นไหมฮะ นี่โหมด วิดีโอ แล้วการถ่ายวิดีโอของมันเนี่ยเท่าที่ผม ได้ลองถ่ายดูนี่นะฮะ มันจะซอยให้เป็นคลิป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 ละ15นาที สมมติเราถ่ายยาวไปเนี่ย เราถ่ายยาวกี่นาทีก็แล้วแต่แต่มันจะซอยให้เป็นคลิปคลิปละ15นาทีซอยเป็นคลิปจำนวนมากเลยเพราะอะไร เพราะผมว่าอันเนี้ยมันมีเหตุผลก็คือเวลาเราไปโหลดไปตัดต่อเนี่ยมันง่ายไงเป็นคลิปมันสั้นๆสั้นๆมันง่าย แต่ถ้าคลิปมันยาวเนี่ยมันโหลดใช้เวลานานไง อันนี้ผมถือว่าเป็นข้อดีของมันนะที่มันฉลาด ถ้าเราจะไปโหมดถ่ายภาพเราก็กดตรงนี้ ปุ๊บขึ้นเป็นรูปกล้องถ่ายภาพเห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็ถ่ายภาพได้เลยเราถ่ายภาพไหนแล้วแต่เรากดตรงนี้ กด เนี่ยถ่ายภาพที่1นะฮะทั้งหมดมันบอกว่าเราสามารถถ่ายได้ 30,000 กว่าภาพ นะฮะถ้าความละเอียด8ล้านพิกเซลเนี่ยโดยใช้การ์ด64 จิกตัวเนี้ยมันสามารถถ่ายได้ 30,000 กว่าภาพ นะฮะ เนี่ยกดตรงนี้ ทีนี้ พอกดแล้วเราต้องการดูภาพ ทำไง กดโหมดนี่ ปุ๊บ มันเป็นโหมดเข้าไปดูโหมดถ่ายภาพเนี่ยภาพที่1ถ้ากดตัวนี้ก็คือดูภาพที่2ที่ถ่ายเมื่อกี้นี้ นะฮะ แล้วก็วิดีโอมันขึ้นวิดีโอนี่ก็คือภาพที่เราภาพวิดีโอที่ถ่ายเมื่อกี้นี้ เราต้องการดูก็กดตรงนี้ เนี่ยวิดีโอที่ถ่ายเมื่อกี้นี้ กดอีกทีหนึ่ง เนี่ย มันมีกี่วิดีโอแล้วแต่มันก็ขึ้นให้ดูนะฮะ เนี่ย นี่คือวิดีโอที่ถ่ายเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็คือ pause เอาไว้นะฮะนี่คือเล่นต่อ เนี่ยมันมี pause มีเล่นต่อได้ตรงนี้ เนี่ย ถ้ากดโหมดอีกทีนึง มันออกจากโหมดเล่นนะฮะ นะ ถ้าเราต้องการลบข้อเสียมันก็คือเราถ่ายแล้วเราต้องการลบภาพที่ถ่ายบนจอเนี่ย บนกล้องเนี่ย ผมหาวิธีลบแล้วไม่รู้มันลบตรงไหนที่จะลบภาพถึงว่าสมมติเราไม่ต้องการลบภาพเนี้ย ผมไม่รู้จะลบไงเพราะมันอยู่ในหน่วยความจำ แต่ว่า เราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับมือถือแล้วเราไปลบบนมือถือเนี่ยได้ เดี๋ยว อันนี้ผมเอาไว้แค่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งว่ากล้องนี้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi ยังไง การใช้งาน Wi-Fi นะฮะ มันจะโหลดแอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่า Sport Look เอามาใช้ยังไง อันนั้นผมจะทำให้อีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนว่า มันใช้งานเบื้องต้น เป็นยังไง ส่วนคลิปนี้ผมว่าผมขอจบไว้ตรงแค่นี้ก่อน นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปชม คลิปที่ต่อจากนี้ไปก็คือ การใช้งานมือถือผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ ขอบคุณครับที่ ติดตามชมนะครับ